สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับ เลือกฟุตบอล เบลารุสนะครับ มาฝากแฟนกันอีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นการพบกันระหว่างตอร์ปิโดโซดิโนนะครับ ทีมอันดับสามของตารางนะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโมเลวิชีนะครับ ทีมรองบ๊วยอันดับที่สิบห้านะครับ เรทคู่นี้เปิดมาเจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ปีนี้ตอร์ปิโดโซดิโนนั้นฟอร์มดีมากๆนะครับ ล่าสุดพวกเขารั้งอยู่ในอันดับสามของตารางนะครับ มีลุ้นที่จะทำอันดับเล่นฟุตบอลยุโรปเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เจอกับงานที่ไม่หนักมากนักนะครับสโมเลวิชีนั้นอยู่รองบ๊วยนะครับ ผลงานนัดหลังสุดไม่ดีเลยนะครับ ไม่ชนะใครนะครับ เสมอสอง แล้วก็แพ้สามนะครับ เกมนัดล่าสุดนั้นไปเยือนลุสแบลสเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ในขณะที่เจ้าถิ่นเองนั้นนัดล่าสุดนะครับไปเยือนในมันกอตโนแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ แต่ทว่าเกมในบ้าน ของตอร์ปิโดนั้นช่วงหลังถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้ตอร์ปิโดเล่นในบ้านนะครับ ถือว่าได้เปรียบพอสมควรนะครับ เรทเปิดมาอาจจะดูบางนิดนึง แต่ผมเชื่อว่าตอร์ปิโดเล่นเต็มที่นะครับ แล้วก็เน้นพอสมควรนะครับ เนื่องจาก แต้มนั้นยังเกาะกลุ่มกันมานะครับ ดังนั้นวันนี้เจอกับงานที่ไม่หนักมากนัก พวกเขาน่าจะบดเก็บชัยชนะได้ ดังนั้นวันนี้เชียร์ตอร์ปิโดโซดิโนไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากและกดแชร์ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจ รับฟังทัศนะดีแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเข้ามารับฟังได้ทุกวันนะครับ นอกจากผมก็ยังมีคุณติ่งแมวเพชร แล้วก็สปิโนซ่ามาคอยให้ทัศนะกันด้วยนะครับ คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ